พระอังคารนะคะได้ย้ายนะคะได้ตำแหน่งราชาโชค ส่งผลให้หกราศีนะคะจะมีความร่ำรวยอันเกิดจากความขยันหมั่นเพียรนะคะสามารถที่จะเอาชนะอุปสรรค นะคะสู้กับอุปสรรคได้เอาชนะอุปสรรคได้ขยันหมั่นเพียรจะได้พิชิตเงินล้านแน่นอนเรียกง่ายๆว่าเหนื่อยแต่คุ้มค่ะนะคะสำหรับหกราศีนี้ส้มทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยเลยนะคะก็สามารถดูวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยได้นะคะแล้วก็เป็นการทำนายรวมนะเพราะฉะนั้นดึงดูดแต่สิ่งดีๆไปค่ะส้มจะบอกว่าทั้งหกราศีนี้นะคะสิ่งที่จะต้องระมัดระวังคือความใจร้อนนะขอให้ใจเย็นนะคะในการทำสิ่งต่างๆแล้วมีสติแล้วมันจะดีอย่างที่ดวงขึ้นแบบนี้เลยนะคะหกราศีมีราศีใดบ้างนะคะส้มฝากก่อนที่จะไปฟังนะฝากกดหัวใจคอมเมนต์รับความโชคดีพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็ฝากกดแชร์รวมถึงฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะโอเคเริ่มกันเลยก็แล้วกันเนาะสำหรับราศีแรกค่ะอังคารเป็นราชาโชคอยู่ที่ราศีพฤษภค่ะ นะคะอยู่ที่ราศีพฤษภเลยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่า สำหรับราศีพฤษภเนี่ยถ้าขยันอยู่ในราศีคุณเลยยิ่งขยันยิ่งรวยแบบนี้เลยนะคะต่อไปคือราศีเมษนะคะราศีเมษอยู่ในเรือนการเงินค่ะอังคารอยู่ในเรือนการเงินเพราะฉะนั้นยิ่งขยันยิ่งรวยแน่นอนรวยปังแน่นอนนะคะเงินมาเลยนะคะต่อไปคือชาวพิจิกอยู่ในเรือนปัตตนิหรือเรือนคู่ครองหุ้นส่วนนะคะจะมีคนมาช่วยค่ะให้คำปรึกษาคู่รักคู่ครองขยัน นะคะทำให้ส่งเสริมเรานำพาไปสู่จุดที่เจริญรุ่งเรืองนะคะต่อไปคือชาวกันนะคะอยู่ในเรือนสุภะเรือนสุภะเนี่ยเกี่ยวข้องกับการนับถือในสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่ดีคิดดีทำดีพูดดีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยยิ่งส่งเสริมแล้วก็ดีในเรื่องของการเรียนรู้ด้วยนะคะใครที่กำลังจะสอบอะไรต่างๆในช่วงนี้ถือว่าดีมากๆนะคะผ่านฉลุยนะคะสำหรับต่อไปคือราศีสิงห์นะคะชาวราศีสิงห์อยู่ในเรือนการงานค่ะเกียรติยศชื่อเสียงตำแหน่งดวงปังยิ่งขยันผู้ใหญ่ยิ่งให้โอกาสมอบชื่อเสียงตำแหน่งการงานที่ดีให้นะคะต่อไปสุดท้ายคือชาวกรกฎอยู่ในเรือนลาภะค่ะบอกเลยว่าในเรื่องของเงินในเรื่องของโชคลาภที่เกิดจากการทำงาน connection ต่างๆที่เข้ามานะคะหรือโชคลาภจากการเสี่ยงโชคก็จะมีเช่นเดียวกันนะคะก็แสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับการทำนายเนี่ยก็จะให้ผลนะคะตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงยาวๆค่ะจนถึงวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ขยันคิดดีทำดีพูดดีรอบคอบมีสติทุกอย่างโอเคแน่นอนนะคะไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน